สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเริ่มภารกิจลดน้ำหนักกันนะครับ เริ่มต้นด้วย เจ็ดสิบหกจุดแปด กิโลกรัมของน้ำหนักตัวผมนะครับ บันทึกวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมวางแผนว่าจะวิดพื้นวันละ หนึ่งร้อย ครั้งกับการดึงข้อ สิบ ครั้งในทุกๆวันนะครับ วันแรกของผมที่ทำการวิดพื้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็น ยี่สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง เซตนะครับผมจะทำด้วยกัน ห้า ครั้งนะครับ ครบ หนึ่งร้อย พอดี ส่วนการดึงข้อผมจะทำ ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซตนะครับ ก็จะครบ สิบ ครั้งนะครับ ในการทำ สอง เซต วันที่สองผมก็ยังทำแบบเดิมอยู่นะครับ ส่วนวันที่สามเนี่ยผมก็จะเริ่มเปลี่ยนการแบ่งเซตวิดพื้นใหม่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง เซต จะเปลี่ยนเป็น สามสิบ ครั้งต่อ หนึ่ง เซตนะครับ ทำด้วยกัน สี่ เซตครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ การดึงข้อผมยังทำแบบเดิมอยู่นะครับ ก็คือ สิบ ครั้ง แบ่ง สอง เซตนะครับ วันที่สี่ ผมวิดพื้นแบบเดิมครับ แต่การดึงข้อผมจะเพิ่มเป็น ยี่สิบ ครั้งครับผม โดยจะแบ่งเป็น สี่ เซตนะครับ โอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้คลิปน่าเบื่อเนี่ย ผมจะมาอัปเดตคลิปทุกๆสิ้นเดือนนะครับ ฝากติดตามช่อง Rolllife ด้วยนะครับผมว่าการออกกำลังกายของผมเนี่ยจะทำให้น้ำหนักลดลงไปได้จริงไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ